สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้ก็ได้สิบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยในชีวิตนั่นวะ แต่ว่าถามว่ากินผัดกะเพราดูบ่ก็กินดูครับ แต่ว่านี่เป็นเป็นไส้นะครับเราบ่เคยเอาไส้มาเฮ็ดผัดกะเพราแต่ว่าผมก็ล้างทำความสะอาดดีเติบอยู่ก็มาลองเบิ่งครับมื้อนี้ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดเอ้า
นำนำนำ
เอาซิมดูคำแรกดูโอ้ใส่น้ำพริกน้ำพริกก็เฮ็ดมาเลยครับ เอาไหมโอมใส่มันดูโอ้สอกตำกันแล้วบาดเลยเอา
แขนยาวเด้อขอโทษด้วยเด้อ
อื้อหือแซ่บบ่เป็นรสชาติในระบบแซ่บ
อืมตักบ่ได้เดียว
อืม
สุดยอด
แซ่บเสือครับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ
อืม
ผมสิตำผมตำพริกแห้งแล้วก็พริกสดแล้วก็กระเทียมนะครับ แต่ว่าผมสิใส่หลายเติบเพราะว่าผมสิให้มันดับกลิ่นนะฮะโอ้แซ่บครับแซ่บลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเปลี่ยนมั้งครับหลังจากกินแต่ข้าวเหนียวมาหลายมื้อแล้วเด้อครับหาของกับน้ำมากินกันไว้ <laughs> ลูกโดดครับลูกโดดห่ออีกแล้ว
จำออกไปครับ
กินนั่นได้กับห่อเว้ย
มันแซ่บเนาะ
มันกินเมียงไปเนี่ย
อืม
อู้ได้การครับอีเลยครับพี่น้องลองเบิ่งนะครับรับรองว่าติดใจแน่นอน
พี่หญิงแดงครับ
อืมแซ่บเลยป่ะ
ได้การเลย
อันเขาใส่เครื่องถึงมันก็แซ่บครับเราไม่กินข้าวเลยนี่เลยข้าวเดียวข้าวเดียวเบิด อืม คิดบ่ผิดเลยที่เฮ็ดลองเบิ่ง ผ่าน สิบเต็มสิบครับเมนูนี่ ไก่นี่ลวกนะครับลวกแล้วก็มาซอยอีกแล้วก็ค่อยมาผัด อืม เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ อืมอืม อืม อืมกัดคน เด้อครับเปีย พริกแห้ง อืม
รู้เรื่องแล้วครับ
โอ้เด็ดคักทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนโอ้ สีซาดได้ใจเลยเมนูนี่
อืม
อืมสุดยอดสุดยอด อยู่ใจโอมเล่นมามื้อนี้
คำเงียบ หูรับตับไหม
มันต้องสอนมันสิครับมันค่อยจูใจ
อืม กินหมดแซ่บ
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เมนูนี้
ทำเงียบ
ช่วยให้ตอนเฮ็ดแม่พี่น้องเบิ่งนำ
อืม ว่าได้กินคำใหญ่มันร้อนเนาะ
อืม เป่าหั่นตั่ว ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อืม นี่แหละครับ เขาจังเอิ้นกินผัดกะเพรามันต้อง เผ็ด เผ็ดแล้วก็นัว มันเป็นเป็นที่ยังเพิ่นว่าแซ่บอีหลีทั้งเผ็ดทั้งเค็มครับ เอา
อืม
บ่
มาครับพี่น้องกินกับข้าว
เดี๋ยวเขาละติ ยำใส่บ่ได้บ่
เลือดแตกแล้ว
แนะนำนะครับผู้ใดที่กินได้ ย่างใส่ลวกใส่นะครับ ลองเอามาเฮ็ดผัดกะเพราเบิ่งใส่เครื่องหลายๆ แซ่บครับ เฮ็ดใส่ห่อข้าวไปเฮ็ดงานก็แซ่บ อื้อหือ
อืมยุงกัด
ผักเบิดพี่น้อง คนก็เบิดเด้อครับ
อืมคนบ่เบิดดอกคนนั่งอยู่นี่ล่ะ
เอาคนเบิดแล้วแหม
คนเบิดจั่งใด
นี่เด้อยู่ที่กระทะนี่เด้
โอ้ บัดสิว่า อืม สุดยอด
คำเด็ดครับคำนี้
อื้อ ว่าเป็นสูตรละ
พริกหน่วยเงี้ย อืม
ทั้งกินทั้งฮ้อนครับโอ้
โลดเสียโลด
มันแซ่บนะทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งฮ้อน อ่า เต็มปากเต็มคำครับ ทางตรงไม่ต้องอ้อมก็ยังหม่ำถนัดแดกครับ อืม
แซ่บบ่
อืมอะไรครับ สุดยอดสุดยอด เมนูเนี่ย อื้อหือ
กินด้วย
โอ้
โมมครับ
อืม
กะเพราหอมๆครับ
เซลล์พริกกรุบกรับกรุบกรับ
แซ่บหลายครับพี่น้อง อื้อข่อยสิป้อนเจ้า
รู้สึกว่าน้ำตาลหน่อยครับ
เออกิน
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ
ให้หนึ่งแสนวิว
หนึ่งแสนวิวเลยบ่ เอาหนึ่งพันวิวมันหอดก่อนตอนนี้
สองสองแสน
อืม
เพียงมากเลยครับตอนนี้
สุดยอด
เอาบ่ไหวแล้ว
เออ อืม
อ้าว อ้าว อ้าวเพีย
กินต้องไห้
อืมไม่เป็นไร
สู้กับอีกครับ
พี่น้องครับผมมีเด็กน้อยกินน้ำหันเฮ็ดเผ็ดเด้อครับ
ผมใหญ่แล้วเด้ อ่ากะเบาไว้แล้วครับพี่น้อง เกือบสิเบิดละ ฟื้นแล้ว โอ้ บ่แม่นมันบ่แซ่บเด้ครับ มันแซ่บอยู่มันเผ็ดแล้วเขาเฮ็ดมาหลายนะครับ โอ้ ลองเบิ่งเลยครับพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งผมก็เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกคือกันได้เกิดมาเพิ่งเคยเอาใส่มาเฮ็ดผัดกะเพรานี่ล่ะ ก็ได้การแซ่บเนาะ แซ่บ
ผ่าน
แต่ว่าก็สิซูดซาดเนี่ยนะครับตามสไตล์ผมผมเป็นคนมักกินเผ็ดนะครับ
สิบเอ็ดเต็มสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเป็นสิบเอ็ดเลยบ่
เออ
โอ้สิบกับสิบครับเนาะสิบเอ็ดมานี่ลื่นนะครับนี่เอิ้นเลื่อนนะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับก็ คนติดตามยังบ่ทันหลายเลยก็บ่เป็นหยังครับก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ กะมื้อนี้ฝากกันเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้องเด้อกะ แซ่บๆเด้อครับลองเบิ่งนะครับกะ กาวล่านะครับพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะซีที่เว้านะครับขอบคุณครับ